พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกตำบลมาบแคอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมตามประวัติกล่าวเอาไว้ว่า บรรพบุรุษได้อพยพมาจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเป็นชาวเวียงจันทน์มาตั้งถิ่นฐานอยู่ราชบุรี แต่บางกระแสก็กล่าวว่าบรรพบุรุษของท่านมีเชื้อสายเป็นชาวมอญท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2366 ในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่ออายุได้ 6 ขวบ บิดามารดาได้นำไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์วัดอยู่วัดโพธารามนั่นเองเพื่อศึกษาเล่าเรียนอักษรขอม และอบรมบ่มนิสัยตามประเพณีไทยแต่โบราณ เมื่ออายุได้ 15 ปีตรงกับปีพุทธศักราช 2381 ได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดโพธารามนั่นเองโดยมีหลวงพ่อทานเป็นเจ้าอาวาสอยู่ในขณะนั้น จนกระทั่งมีอายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2386 ที่วัดบ้านค้อง วัดค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีวัดบ้านค้อง วัดค้อง ในอดีตเคยเป็นสำนักปฏิบัติธรรมและพระกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากสมัยนั้นหากใครได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนนะ สำนักแห่งนี้แล้วถือว่าไม่ธรรมดาแม้ลาสิกขาบทออกไปก็จะได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นหน้าตาแก่วงตระกูล ที่มีชื่อเสียงและได้รับการเคารพนับถือจากบุคคลโดยทั่วไปสำหรับหลวงพ่อทานั้น ภายหลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้วท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยทั้งภาษาไทยภาษาบาลี และภาษาของจนเป็นที่แตกฉานเมื่อเห็นสมควรแล้วจึงได้หันมาศึกษาและฝึกปฏิบัติพระวิปัสสนากรรมฐานอีกทั้งยังศึกษาทางด้านพุทธาอาคมต่างๆอีกมากมายจนชำนาญและเชี่ยวชาญ จึงกราบลาพระอาจารย์ออกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆหาสถานที่สงบวิเวกในการปฏิบัติธรรม ฝึกจิตให้เป็นสมาธิเพื่อให้พ้นบ่วงแห่งอาสวะกิเลสทั้งปวง สถานที่ต่างๆที่ท่านได้เดินธุดงค์ผ่านไปนั้นมีหลายที่ เช่นไปเมืองสระบุรี เพื่อกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทไปเมืองพิษณุโลกเพื่อกราบนมัสการพระพุทธชินราช หลังจากนั้นก็รอนแรมในแถบภาคอีสานข้ามไปยังฝั่งเขมร เมื่อกลับเข้ามาแล้วจึงวกไปภาคตะวันตกสู่จังหวัดกาญจนบุรีผ่านไปยังพม่าแวะกราบนมัสการพระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองการเวลาได้ล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีที่หลวงพ่อทาได้ธุดงค์จาริกแสวงบุญไปตามสถานที่ต่างๆ ใช้ชีวิตอยู่ในป่าดงพงไพร ฝึกฝนสมาธิทางจิตและขัดเกลากิเลสตัณหาด้วยการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอย่างจริงจังในระหว่างนั้นเมื่อท่านได้มีโอกาสพบปะกับพระคณาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมก็จะขอฝากตัวเป็นศิษย์ เพื่อขอศึกษาศัพท์วิชาต่างๆอยู่เสมอไม่เคยขาดทำให้ท่านมีความรู้ความชำนาญในศาสตร์หลายแขนง ยากที่จะหาใครมาเสมอเหมือนโดยง่ายจนกระทั่งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2417 ขณะนั้นท่านมีอายุได้ 51 ปีหลวงพ่อทาได้ธุดงค์ผ่านมาทางตำบลพะเนียงแตก ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นตำบลมาบแค ซึ่งในตำบลนี้มีวัดเล็กๆซึ่งหลวงปู่สุขเป็นผู้สร้าง ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นป่ารกชัดนอกเมือง เมื่อท่านเห็นว่าเป็นสถานที่วิเวกเหมาะแก่การเจริญภาวนาธรรม ท่านจึงได้ตัดสินใจปักกลดพักแรม และได้ทราบด้วยญาณว่า ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดมาก่อน จึงได้จำวัดอยู่ณบริเวณวัดนี้ ซึ่งพอดีที่วัดพะเนียงแตกไม่มีเจ้าอาวาสเนื่องจากหลวงปู่สุขได้มรณภาพมานานแล้ว จึงทำให้วัดแห่งนี้ถูกปล่อยให้รกร้างกลายสภาพเป็นป่ารกชัดดังกล่าว ประชาชนเห็นว่าหลวงพ่อทาได้ธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่วัดนี้และมีความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้นิมนต์ให้หลวงพ่อทาอยู่ประจำวัดและให้เป็นเจ้าอาวาสของวัดพะเนียงแตกแทนหลวงปู่สุข เมื่อประมาณพุทธศักราช 2430 หลวงพ่อทาได้ปกครองวัดพะเนียงแตกมาเป็นเวลานานพอสมควร ท่านจึงเริ่มลงมือสร้างเป็นวัดขึ้นมาใหม่อีกครั้งพร้อมทั้งสร้างเสนาสนะต่างๆขึ้นมามากมายรวมทั้งอุโบสถ ในช่วงระหว่างการสร้างวัดแห่งนี้ท่านยังได้สร้างวัดอื่นๆขึ้นมาอีกในคราวเดียวกันเช่นวัดบางหลวง วัดดอนเตาอิฐวัดสองห้องเป็นต้น หลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตกในช่วงนั้นท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก ได้รับการยอมรับนับถือว่าเป็นพระนักปฏิบัติเชี่ยวชาญในด้านสมถวิปัสสนากรรมฐานอย่างยิ่งยวดมีพลังจิตแก่กล้าและมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากทั้งบรรพชิตและฆราวาส พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 ทรงทราบถึงเกียรติคุณดังกล่าวจึงมีรับสั่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าเฝ้าอยู่เสมอๆด้วยพระองค์ท่านทรงโปรดปรานพระเถระผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมถวิปัสสนากรรมฐานมาก และหลวงพ่อทาก็เป็นพระเถราจารย์องค์หนึ่งที่พระองค์ท่านทรงโปรดปรานเป็นอย่างมากดังนั้น พระราชพิธีหลวงต่างๆท่านจะรับสั่งให้นิมนต์หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเสมอๆเช่นพิธีหลวงการพระศพ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ท่านก็ได้รับนิมนต์ด้วย และได้รับถวายพัดเนื่องในพิธีหลวงการพระศพดังกล่าวซึ่งมีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2435 รัตนโกสินทร์ศก 0.111 โดยพยานหลักฐานยืนยันก็คือภาพถ่ายของท่าน และมีระบุในภาพถ่ายดังกล่าวว่าถ่ายรัตนโกสินทร์ศก 127 ตรงกับปีพุทธศักราช 2451 พัดที่ตั้งอยู่ด้านขวามือของท่านคือ พัดยศส่วนพัดทางด้านซ้ายมือคือ พัดที่ได้รับถวายเนื่องในการพระศพข้อความที่ระบุในพัดคือ การพระศพสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชเจ้า รัตนโกสินทร์ศก 111 กล่าวได้ว่าตลอดชีวิตของหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกท่านได้ดำรงชีวิตในสมณเพศอย่างคุ้มค่ามีความหมายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อท่านได้บรรพชาอุปสมบทได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติให้เกิดผลทุกด้าน นำสิ่งที่ได้ศึกษา และปฏิบัติมาอบรมสั่งสอนศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ให้ยึดถือปฏิบัติแนวทางอย่างถูกต้องตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาอย่างเต็มกำลังความสามารถ แม้เมื่อท่านมีอายุมากแล้วก็ยังปฏิบัติศาสนกิจอย่างไม่ขาดตกบกพร่องจนเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป ปีพุทธศักราช 2462 รัตนโกสินทร์ศก 138 ตรงกับปีมะแม่หลวงพ่อทาได้ชราภาพมากจึงถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบรวมสิริอายุได้ 96 ปีพรรษาที่ 76 สิ่งที่หลงเหลือเป็นอนุสรณ์ให้ร่ำลือนึกถึงท่านก็คือเกียรติคุณคุณงามความดีและบารมี ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่จะทำให้เราจดจำไว้อย่างไม่มีวันลืมสมดั่งเป็นพระอุปัชฌาจารย์ผู้เข้มขลัง แห่งจังหวัดนครปฐมตราบชั่วกาลนาน ข้อวัดปฏิบัติหรือปฏิปทาอันทรงเปี่ยมเยี่ยมยอดของหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตกองค์นี้ในครั้งอดีต เป็นที่รู้จักโด่งดังมากจนเป็นที่กล่าวขวัญชื่นชมของชาวบ้านที่ติดต่อกับจังหวัดนครปฐมเป็นอันมาก ปัจจุบันกาลเวลาได้ล่วงเลยไปทีละน้อยทีละน้อยกิตติคุณท่านก็รู้สึกว่ายิ่งจะรุ่งเรืองขึ้นเพราะในสมัยนั้น สภาวะอันปั่นป่วนดิ้นรนของประชาชนทั้งหลายย่อมมองหาสิ่งที่ดีมาคอยยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เกิดมีที่พึ่งในตนเองซึ่งเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดเป็นอย่างดีที่สุด อภิญญาฌานที่ไม่เคยเสื่อมคลายของหลวงพ่อทา แห่งวัดพะเนียงแตกก็ยิ่งเป็นศูนย์ดึงดูดจิตใจชาวพุทธให้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากท่านอยู่อย่างเนืองแน่น สาธุสาธุสาธุ